สวัสดีครับทุกท่านครับ พบเจอกับแซมอีกแล้วนะครับผมจาก ProCast BKK Channel นะครับผมก็ขอบคุณมากทุกคนที่ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ อยากฝากทุกคนว่าวันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับผมสินค้าใหม่ครับผมที่ทุกคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับผมเป็นเหยื่อ Bone Focus 130 นะครับ 40 กรัมรุ่นนี้ตอนนี้เรามีจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผม ในประเทศไทย แล้วก็ เหยื่อ Bone Focus 30 เนี่ย เป็นเหยื่อที่ความยาว 130 มันเป็น swim bait นะครับ swim bait แล้วมันเป็น multi function multi function ก็คือใช้ได้หลายระดับนะครับผม 3 ระดับอยู่ตรงนี้นะครับผมเหยื่อ Focus 130 เนี่ย 40 กรัมตีได้ไกลนะครับผมแล้วก็ action สวยงามมากที่ผมเคยใช้มาสำหรับกระพงปลาช่อนทะเลปลาช่อนแอมะซอนแล้วก็อาราไพมานะครับผมแล้วก็ปลาหมอปลาเก๋านะครับผมแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนว่าเฮ้ยเราใช้กันยังไงทำไมมันมีหลายห่วงนะครับผมหลายห่วงที่เราจะใส่ snap เข้าไปได้นะครับเมื่อกี้ผมเข้าไป ที่ร้านที่บ่อ VIP นะครับพี่วุฒิบอกว่าเอ้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยทำไมมันมี 5 ห่วงนะครับผมก็ตอนนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมอันนี้ Focus 130เนี่ยมันเป็นเหยื่อ float นะครับอ่ะท่านผู้ชมได้เห็นหรือยังครับมันเป็นเหยื่อ float นะครับผมเหยื่อ float นะครับดูตรงนี้นะเหยื่อ float ก็เลยเวลาเราจะใช้ sink นะครับห่วงข้างล่างสุดเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อใส่ตะกั่วนะตะกั่วตัวนี้นะครับผมตะกั่วเนี่ยแล้วแต่น้ำหนักที่เราจะใช้ระดับน้ำสมมุติว่าน้ำลึกกว่าที่เราจะใช้เนี่ยสมมุติว่าน้ำลึก 2 เมตรเนี่ยเราก็ใส่ตะกั่วประมาณ 5 กรัม 7 กรัมนะครับแล้วแต่เราที่เราจะเล่นระดับน้ำอยากให้มันลอยกลางน้ำก็ได้นะครับผมเอา น้ำหนักตะกั่วเนี่ยใส่น้อยหน่อยนะครับผมก็จะใช้ประมาณ 10 กรัมนะครับ7 กรัมแล้วก็ 5 กรัมนะครับผมส่วน snap เนี่ยผมจะใส่ข้างหน้านะครับบางทีถ้าปลากัดดีก็ผมจะใช้เหยื่อข้างหน้า ถ้าเราใส่ห่วงข้างบนไปเนี่ยห่วงที่2เนี่ยมันจะดิ่งหัวลงมา แล้วก็ดิ่งหัวลงมา action มันจะแบบบ้าหน่อยก็คือ active นะครับผม multi function ใช้ได้ 4 ห่วงข้างบน แล้วห่วงล่างสุดเนี่ยสมมุติว่าถ้าปลามันกินเหยื่อลอยเนี่ยเราไม่ต้องใส่ตะกั่วนะครับใส่ห่วงในใต้คอของเหยื่อ Focus ได้เลย มันจะเป็นแบบปลาป่วยนะครับผมปลาลอยๆนิดนึงนะฮะก็เหยื่อ Focus เนี่ยเป็นเหยื่อที่ joint bait นะครับ swim bait เป็นเหยื่อนี่ที่นิยมใช้เป็นเหยื่อที่ action สวยมาก แล้วเบ็ดแถมมาเนี่ยเป็นเบ็ดของ BKK ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ BKK Hook นะครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว แล้ว ความทนของเหยื่อเนี่ยไม่มีปัญหานะครับสีแล้วก็มีหลายสีนะครับ อันนี้เป็นสีที่ผมเรียกก็คือใกล้ๆสีปลานิลที่เขาอ่อยเหยื่อไว้นะครับ ที่เขาเอามาเลี้ยงปลาก็เลยกัดดีมากเหยื่อตัวนี้ แล้ววันนี้ผมจะใส่ตะกั่วเข้าไปนะครับ จะเล่นหมอเล พูดถึง swim bait แล้วผมจะใช้คันอะไร ทุกคน ติดตาม ProCast BKK มาในประเทศไทยนี่ก็คือเรื่องคัน4ท่อนสำหรับเหยื่อ swimbait อย่างเงี้ยผมจะใช้คันรุ่นใหม่ 4 ท่อนนะครับ เป็นคันรุ่นนี้นะครับ เป็น Bone Voyage Expedition Series นะครับ6ฟุต8 PE 36 หรือว่า 24 ก็ได้นะครับ แล้วน้ำหนักของเหยื่อที่เราเล่นได้ก็คือ 14 กรัม 36 เนี่ย 14 กรัมถึง 140 กรัม แล้วก็คู่กับ ATC Combat Beast นะฮะก็ Expedition Series เนี่ยมันเป็น Blank Chore เหมือนเดิม แต่ว่าอย่างดีก็คือเขาไล่ไกด์ใหม่นะครับ แล้วก็ไกด์เป็นไกด์ดีมากไกด์ฟูจินะครับK-Guide นะครับ แล้วก็ไล่ดีมากนะครับ ผมชอบรุ่นนี้มากเลยก็คือเวลาผมไปแข่งหรือว่าไปตกหมายธรรมชาติที่แบบหมายรกๆหมายที่แบบจะอัดปลาออกมาข้างตลิ่งออกมาจากใต้ต้นไม้หรือว่าปลาที่ชอบมุดเนี่ยผมจะใช้คันรุ่นนี้นะครับ ก็คือคัน Bone Voyage Expedition Series นะครับ รุ่นนี้สวยมากครับผม ตอนนี้มีจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ตามร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Bone ก็เลยมานำเสนอครับ ตัวนี้ดีมาก แล้วก็ รอกเนี่ยผมก็ใช้ ATC Combat นะครับ ATC Combat Plus นะครับ มี spool 2 ลูกแขน 2 แขนใช้ดีมากครับ เบรกอยู่ที่ประมาณ 10 โลนะครับ แล้วก็รอบของรอกเนี่ยรอบอยู่ที่ 701 นะครับ Gear Ratio รอบ 701 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะคันรุ่นนี้จะงัดปลายังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ชมสักตัวหนึ่งนะครับ ก็กับเหยื่อ Bone Focus ของเรานะครับ สวยมากครับตัวนี้มีจำหน่ายนะครับทั่วประเทศนะครับ ร้าน JN วงเวียนใหญ่ ร้าน 7C นะครับ ร้าน King กิ่งแก้วนะครับ ร้านพี่วุฒิ VIP นะครับบ่อ Pilot นะครับ มีจำหน่ายนะครับผม แล้วก็เหยื่อตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนที่ชอบเล่น swimbait ชอบเล่น big bait เนี่ยต้องมีใช้นะครับผมสนุกมากแล้วสีมันใกล้เคียงด้วย ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเป็นยังไง วันนี้ร้อนจังวันนี้ ร้อนมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศไทยนะครับ ก็เนี่ย โฟกัสนะครับ 130 แล้วก็ใส่ตะกั่ว เข้าไปให้มันจมนะครับ คัน Bone Voyage Expedition Series นะครับ 4 ท่อนนะฮะก็ ตีได้ง่ายครับ เดี๋ยวตัวนี้ แล้วผมผลักตะกั่วไว้ให้มันแบบ จมไปข้างล่าง แล้วก็ค่อยๆกอนะครับ ก็ถ้าผมตก ไพมาก็บางทีก็ไม่ได้ใส่นะครับ บางทีก็ใส่ ก็กอมาเรื่อยๆ มันแบบจะดุบทีเดียวเลยครับผม หมอทะเลนะครับหวังว่าจะมีหมอทะเลหรือว่าหมอแท้นะครับ การว่าย action ของ Focus 130 เนี่ยมันเป็นการว่ายที่แบบไลฟ์มากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นก็ไลฟ์มากนะครับ ผมจะกอช้าๆก่อนครับตอนนี้ จะตีเข้าไปไกลๆแล้วก็ลากกับพื้นเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนนะครับปลาก็แบบ อาจจะไม่ค่อย active เท่าไหร่ก็เลยอยู่กับพื้นนะครับ โหกว่าจะโฉบเนี่ยหน้านู่นนะ โอ้นี่ครับได้แล้ว ได้แล้วครับ โฉบแบบสุดยอดครับ โอ้โหมันจะเข้าครับ โอ้ยปลาไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ แต่ว่ากัดสุดยอดนะครับ เพิ่งบอกว่า ปลาไม่กัดแต่ว่ามันเริ่มแล้วครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับ Bone Focus นะครับ งัดได้สบายครับผมตัวเล็กเดี๋ยวเราจะพยายามหาตัวใหญ่กว่านี้หน่อย นะครับดูว่าเรามีตัวใหญ่กว่านี้ไหมโฟกัส130นะครับ40 กรัมนะครับสำหรับ crankbait นะ swimbait เล่นได้สบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ไวๆนี้เราจะมีแจกหมวกนะครับจากบริษัท ProCast สำหรับ ทุกคนที่ติดตามในช่อง YouTube และ ProCast BKK Facebook นะครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ